สวัสดีครับมาพบกับเชฟชาติเช่นเคยนะครับ ทางช่องเชฟชวนชิมนะฮะ วันนี้เชฟชาติก็จะมาเตรียมแพ็ค ซาลาเปานะฮะจัดส่งให้ ลูกค้านะครับที่สั่งออเดอร์เข้ามาเป็นโปรโมชั่น โปรโมชั่น ตรุษจีนนะฮะไปไหว้ตรุษจีนนะครับไปไหว้นำไปไหว้ตรุษจีนนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ สั่งโปรโมชั่นนี้นะฮะนำไปทานนะครับเชฟชาติจัดส่งให้หมดแล้วนะครบตั้งแต่วันนี้นะฮะครบหมดแล้วนะครับจัดส่งครบเรียบร้อยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่สั่งไปไหว้ตรุษจีนเชฟชาติจะจัดส่งให้วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดนี้จะส่งให้ครบทุกท่านนะครับ จะแพ็คให้ครบหมดเลยนะครับนะฮะสำหรับซาลาเปานำไปไหว้ตรุษจีนนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ เป็นโปรโมชั่น ซาลาเปาไหว้ตรุษจีนนะครับ ไหว้แล้วชีวิตเฟื่องฟูเหมือนซาลาเปาเลยนะครับนี่นะฮะ จะแพ็คคืนนี้นะฮะ เตรียมจัดส่งให้ วันที่เจ็ดนะฮะจะส่งให้ไปไหว้กันวันที่เก้านะฮะวันตรุษจีนนี้นะครับ จะจะส่งให้วันที่เจ็ดนะครับ ถึงมือแน่นอนนะฮะวันที่วันที่แปดถึงมือทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับซาลาเปานะครับ ส่วนปิดรับออเดอร์แล้วนะครับปิดรับออเดอร์เรียบร้อยนะฮะสำหรับซาลาเปาแพ็คอย่างนี้นะฮะแพ็คโปรโมชั่นแพ็คคู่นี้นะครับ ปิดรับออเดอร์นะฮะเดี๋ยวจะเปิดรับใหม่สำหรับท่านใดที่อยากจะไหว้เป็นเชงเม้งนะครับเดี๋ยวจะเปิดใช้โปรโมชั่นเดียวกันเลยนะฮะสำหรับ ไหว้เชงเม้งนะครับ ก็จะใช้โปรโมชั่นไหว้ตรุษจีนนี่นะครับ เป็นโปรโมชั่นเดียวกันนะครับ สามารถสั่ง pre-order ไปได้นะครับสำหรับ ซาลาเปานะครับ สั่งไปได้นะครับ เป็นโปรโมชั่นเดียวกันเลยกลับไปดูโปรโมชั่นเก่าได้นะครับ แล้วก็ตามละแวก ละแวกชลบุรีละแวกบ้านนะครับ ที่สั่งก็จะเดี๋ยว เร่งทำพรุ่งนี้ห่อต่อนะฮะห่ออีกแล้วก็ อีกวันสองวันก็น่าจะครบตามจำนวนนะครับ ก็อยู่หลายร้อยหลายร้อยลูกเหมือนกันนะฮะหลายลูกหลายร้อยลูกเหมือนกันสำหรับละแวกบ้านนะฮะสำหรับชลบุรีนะฮะแต่สำหรับจัดส่งนี่ก็ ที่ส่งไปแล้วที่นำไปทานนะฮะที่นำไปทานก็จัดส่งไปแล้วครบหมดแล้วก็ประมาณ หลายลูกหลายร้อยลูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่นำไปไหว้ก็หลายร้อยลูกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเร่งแพ็คแล้วก็จะจัดส่งให้ในวันที่เจ็ดนะฮะถึงมือวันที่แปดแน่นอนนะครับสำหรับเซตนี้นะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยากลงเรียนคอร์สซาลาเปานะครับ ก็ลงได้นะครับที่ท่านยังรับอยู่ตลอดเลยฮะ ลงเรียนคอร์สนะฮะเป็นซาลาเปา แป้ง แป้งที่ทำขายเลยนะฮะสามารถลงเรียนได้นะฮะอยากนำไปทำทานหรือว่านำไปทำขายนะครับ นำไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับนำไปฝึกกันแล้วก็ทำขายได้ตอนนี้เชฟชาติที่ที่ลงมาเรียนคอร์สกับเชฟชาตินะครับนำไปทำขายแล้วก็มีนะฮะหลายท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เพิ่งมาเพิ่งมี คนที่มาเรียนกับเชฟชาตินะครับแล้วก็นำไปประกอบอาชีพนะฮะนำไปทำแล้วก็ไปขายในออฟฟิศได้จริงๆนะฮะ ก็มีเลยนะฮะวันนี้เพิ่งโทรมาปรึกษาเรื่องการเก็บการอะไรนะครับ ก็ท่านใดสนใจที่อยากลงเรียนคอร์สนะครับ ทักเข้ามาได้นะฮะสำหรับซาลาเปาสูตรทำทำอันนี้ทำขายได้เลยนะฮะท่านผู้ชมทำขายได้เลยนะครับและต้องเชฟชาติก็จะเปิดคอร์สเป็น เป็นหมูแดงฮ่องกงนะฮะเป็นหมูแดงฮ่องกงนะพร้อมน้ำราดน้ำจิ้มแบบฮ่องกงนะครับเปิดคอร์สนะฮะ เริ่มเพิ่งเปิดเมื่อวานนะฮะเปิดคอร์สนะสามารถลงเรียนได้นะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาที่ชาติลงลงคลิปแบบสั้นๆให้ชมนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเป็นสลับเป็นหมูแดงแบบฮ่องกงเลยนะฮะเป็นสูตรที่เชฟชาติทำขายนะครับที่โรงแรมที่ ภัตตาคารที่เชฟชาติเคยทำมาแล้วเป็นสูตรนี้ที่เชฟชาติทำขายนะครับ สามารถทักเข้ามา ถ้าจะนำไปประกอบอาชีพนะครับ อ่าเป็นเป็น เป็นสูตรที่เชฟชาติไม่เคยลงให้ชมในช่องเลยนะครับเป็นสูตรที่ทำขายนะครับเป็นสูตรแบบฮ่องกงดั้งเดิมเลยนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับหมูแดงฮ่องกงพร้อมน้ำราดน้ำจิ้มนะฮะอาจจะมี เป็นแถมให้อาจจะเป็นน้ำซุปน้ำอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะแต่หลักๆเลยก็คือจะแถม สูตรหมักหมูแดงวิธีย่างหมูแดงนะฮะรวมถึง น้ำราดแบบฮ่องกงนะฮะไม่ใช่น้ำราดข้าวหมูแดงแบบแบบตาม ตลาดที่เป็นแบบสีแดงๆสีชมพูไม่ใช่นะฮะเป็นแบบราดแบบฮ่องกงเชฟชาติเคยทำให้ชมแต่ว่าเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่แบบเชฟชาติแบบ ไป ทำมาจากไปศึกษาไปเรียนมาที่ฮ่องกงที่ไต้หวันนะครับเป็นสูตรที่ฮ่องกงที่ไต้หวันเลยนะครับ เป็นสูตรที่เชฟชาติ ทำขายอยู่นะฮะ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะสำหรับหมูแดงฮ่องกงนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับแต่คุณภาพหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนครับไปต่อยอดเป็นเมนูต่างๆได้เลยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับรวมถึงซาลาเปานะครับซาลาเปาอันนี้ปิดรับออเดอร์แล้วสำหรับว่านจีนนะครับปิดรับออเดอร์ทั้ง ทั้งทาง ออนทั้งทาง ออนไลน์นะฮะทางสั่งทางออนไลน์นะฮะก็ปิดแล้วนะครับ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลปิดแล้วนะครับปิดหมดเลยนะครับแล้วก็ละแวกบ้านก็ปิดแล้วนะครับไม่รับแล้วนะครับ คือเชฟชาติจะเร่งทำให้ครบตามจำนวนจากวันพรุ่งนี้ไปนะครับที่แถวบ้านส่วนที่รับออเดอร์มาจากแถวกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็จะจัดแพ็คส่งให้ภายในวันที่เจ็ดนะครับ ก็ได้รับทุกท่านแน่นอนนะครับรับรับออเดอร์มาครบ จำนวนเท่าไหร่ก็จะจัดส่งไปเท่านั้นนะครับครบทุกทุกท่านแน่นอนนะครับได้หมดอันนี้คือจัดส่งให้ก่อนเลยส่วนละแวกบ้านก็จะ เร่งทำให้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนอีก สองสามวันทันแน่นอนนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็จะเปิดรับอีกทีนึงก็คงจะเป็นหลังตรุษจีนเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นนี้ โปรโม ชั่นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับโปรโมชั่นแพ็คคู่อย่างนี้นะครับนี่นะฮะ สามารถคะคะไส้ได้เลยนะฮะคะไส้เลยเลือกไส้ได้เลยนะครับเชฟชาติมีอยู่สามไส้สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับเป็นไส้หมูแดงหมูสับแล้วก็ไส้ครีมนะฮะเป็นสามไส้นะฮะคะไส้ได้เลือกจำนวนได้นะครับ โปรโมชั่นสองแพ็คนะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้ ถ้าเกิด จะจองก็จองล่วงหน้าได้เลยนะฮะเชฟชาติยังมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ไหว้เชงเม้งทักเข้ามาได้นะครับใครสนใจนะครับสำหรับตรุษจีนนี้หยุดรับออเดอร์ก่อนนะครับ แล้วก็จะใครสั่งไปทำทานเออใครสั่งไปทานนะครับสั่งไปทานไม่ได้ไปไหว้ก็เป็นหลังตรุษจีนนะครับ เป็นหลังตรุษจีนใช้เป็นโปรโมชั่นเดียวกันเลยนะฮะเชฟชาติจะส่งเป็นโปรโมชั่นอ่าโปรโมชั่นเดียวนะตอนนี้นะฮะมีแค่โปรโมชั่นเดียวนะฮะ สองแพ็คอย่างนี้นะฮะฟรีค่าจัดส่งนะครับกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็โซนภาคตะวันออกนะครับ โอเคนะครับเนาะสำหรับ ไลฟ์สดนี้ก็มาฝากกันคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เชฟชาติก็จะลงคลิปให้ชมเป็นประจำกันทุกวันเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวหรือว่าคลิป short นะฮะทาง YouTube นะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจกับเชฟชาติด้วยนะครับ ชมคลิปชมอะไรแล้วถ้าเกิดชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็ต้องฝากไว้นี้นะฮะนำข่าวสารมาฝากกันนะฮะมาขายของนิดนึงสำหรับวันนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะที่แบบคอยติดตามคอยรับชมนะฮะให้กำลังใจเชฟชาติตลอดมานะครับขอบคุณครับ ไปนะครับ